หงอน หมอน หนอน หลาน หนัง หวัง หลัง หญิง หยุด หยด หยอด หยาด หนาม หลาม หยาม แหลม หา หาเอกหา หาโทห้า หา หา ห้า หนา หนาเอกหนา หนาโทหน้า หนา หนา หน้า ไหม ไหมเอกไหม ไหมโทไหม ไหม ใหม่ ไหม้ หยา หยาเอกหยา หยาโทย่า ใหย ใหยเอกใหญ่ ใหยโทใย่ อ่านเป็นคำ คะ ขะ นะ นะ